บทสวดมนต์ที่วิเศษที่สุด หลวงพ่อพุธท่านบอกว่า บทนี้เท่านั้น ทำให้เกิดพลังเย็น พลังของพระพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ ของพระคาถาอิติปิโสบทนี้ แล้วก็แผ่เมตตา พลังพรหมวิหาร นี่แหละสำคัญมากที่สุด สวดมนต์ทำให้ผู้สวดเกิดพลังเย็น เป็นไปเพื่อผูกมิตรไมตรีกับสิ่งทั้งหลายทั้งปวงต่างๆได้ดี ให้ทุกคนจำไว้นะ ต่อไปนี้นี่คือ บทสวดมนต์ที่วิเศษที่สุด โดยหลวงพ่อพุธฐานิโย วัดป่าสารวัน จังหวัดนครราชสีมา นี่คือ ยอดแห่งบทสวดมนต์ เพราะเนื่องจากพระคาถาอิติปิโส พระคาถานี้ อานุภาพยิ่งใหญ่มาก อานิสงส์ยิ่งใหญ่เหลือล้นจริงๆ ให้ทุกคนพยายามท่องจำให้ได้ แล้วพยายามสวดทุกวันทุกวัน ทั้งเวลาเช้าเวลาเย็น สวดบทนี้ด้วยความตั้งใจ สำรวมกายทำจิตใจให้สงบตั้งมั่น สวดบทนี้อย่างแน่วแน่ สวดทุกวันอย่างต่อเนื่อง บทสวดมนต์ที่เราควรยึดเป็นหลักปฏิบัติ ดอกไม้ ธูป เทียน บูชา พระพุทธรูป สำรวมกาย จิตใจให้สงบ รวมเป็นพลังสมาธิ มีสติตั้งมั่น ตั้งใจ กล่าวคำดังนี้ บทบูชา พระรัตนตรัย อิมินาสการเรนะ พุทธังปูเชมิ อิมินาสการเรนะ ธัมมังปูเชมิ อิมินาสการเรนะ สังฆังปูเชมิ นี้เป็นคำบูชา พระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ เพื่อโน้มน้าวจิตใจเราให้มีความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ อันดับต่อไปก็คือ บทกราบพระรัตนตรัย อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตัง อภิวาเทมิ กราบ สวากขาโต ภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ กราบ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ กราบ ต่อไปก็สำรวมจิตใจให้แน่วแน่ต่อคุณของพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ กล่าวนโมสามจบ ดังนี้ บทนมัสการ พระรัตนตรัย นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ต่อไปสำรวมจิตใจเพื่อสวดมนต์ บทอิติปิโส คือบทสรรเสริญพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ และพระสังฆคุณ ดังนี้ 1. บทสรรเสริญพระพุทธคุณ อิติปิโส ภควา อรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโน สุคโต โลกวิทู อนุตตโร ปุริสะ ธัมมสารถิ สัทธาเทวะมนุสสานัง พุทโธ ภควาติ กราบ แปลว่า แม้เพราะอย่างนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเป็นพระอรหันต์ผู้บริสุทธิ์ เป็นผู้ควรแนะนำสั่งสอนผู้อื่น ควรได้รับความเคารพบูชา เป็นผู้ตรัสรู้ชอบเอง เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและความประพฤติ เป็นผู้เสด็จไปดีแล้ว เป็นผู้รู้แจ้งโลก เป็นสารถีฝึกบุรุษที่ฝึกได้ ไม่มีใครยิ่งไปกว่า เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้ตื่นและเบิกบานแล้ว และเป็นผู้จำแนกแจกธรรม 2. บทสรรเสริญพระธรรมคุณ สวากขาโต ภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนะยิโก ปัจจตัง เวทิตัพโพ วินยูหีติ กราบ แปลว่า พระธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสดีแล้ว อันผู้ปฏิบัติจะพึงเห็นชัดด้วยตนเอง ไม่ขึ้นอยู่กับกาล ควรเรียกให้มาดู ควรน้อมเข้ามาในตน อันวิญญูชนพึงรู้เฉพาะตน 3. บทสรรเสริญพระสังฆคุณ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสยุคานิ อัฏฐะปุริสะปุคลา เอสะภควโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกะรณีโย อนุตรัง ปุญญักเขตัง โลกัสสาติ กราบ แปลว่า พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นผู้ปฏิบัติดี เป็นผู้ปฏิบัติตรง เป็นผู้ปฏิบัติถูกทาง เป็นผู้ปฏิบัติสมควร เป็นผู้ควรแก่การคำนับ เป็นผู้ควรแก่การต้อนรับ เป็นผู้ควรแก่การทำบุญ เป็นผู้ควรแก่การทำอัญชลีกราบไหว้ เป็นนาบุญอันยอดเยี่ยมของโลก อันดับต่อไป เราตั้งใจเจริญพรหมวิหาร บทเมตตาตนเองและสรรพสัตว์ บทแผ่เมตตาให้ตนเอง อหัง สุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข อหัง นิพทุกโขโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ อหัง อเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร อหัง อัพยาปัจโชโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง อหัง อนิโคโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานัง ปริหารามิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด บทแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิด แก่ เจ็บ ตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุข เป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุข เป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีคาโหนตุ จงเป็นสุข เป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานัง ปริหะรันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเทอญ ต่อไปนี้สวด บทกรุณาปรารถนาให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิด แก่ เจ็บ ตาย ด้วยกันทั้งสิ้น สัพพะทุกขาปมุจจันตุ จงพ้นจากทุกข์เถิด บทมุทิตา ยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิด แก่ เจ็บ ตาย ด้วยกันทั้งสิ้น มาลัทธะ สัมปติโต มิมุจจันตุ ต่อไปนี้สวดบทอุเบกขา สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิด แก่ เจ็บ ตาย ทั้งสิ้น กัมมัสกา เป็นผู้มีกรรมเป็นของของตน กัมมะทายาทา เป็นผู้รับผลของกรรม กัมมะโยนิ เป็นผู้มีกรรมเป็นกำเนิด กัมมะพันธุ เป็นผู้มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ กัมมะปฏิสรณา เป็นผู้มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสสันติ กระทำกรรมอันใดไว้ กัลยาณัง วา ปาปกังวา ดีหรือชั่ว ตัสสะทายาทา ภวิสันติ จักเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น กราบ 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 สาธุ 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 เมื่อสวดตามนี้เสร็จแล้ว จะนั่งสมาธิภาวนาก็นั่งต่อไป ก่อนลุกจากนั่งสมาธิ ให้เราน้อมจิตใจ อธิษฐานถึงบุญบารมีที่เราปฏิบัติมา โปรดช่วยดลบันดาลให้ดวงชะตาชีวิตของข้าพเจ้าดีขึ้นได้ด้วยเถิด ชนะปัญหาทุกอย่าง รอดพ้นอุปสรรคต่างๆ ได้ด้วยดี ให้ชีวิตของข้าพเจ้า พบความสุข ประสบความสำเร็จ เจริญก้าวหน้า รุ่งเรืองเพิ่มมากขึ้น ด้วยเถิด และข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศลให้แก่ บิดา มารดา ปู่ย่า ตายาย ตลอดทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลาย ผู้เป็นเพื่อนทุกข์ เกิด แก่ เจ็บ ตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ตลอดทั้งเจ้ากรรมนายเวร ขอให้มารับส่วนบุญที่เกิดจากการปฏิบัติของข้าพเจ้าครั้งนี้ด้วยเถิด กราบ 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 สาธุ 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 ฉะนั้นจำไว้ว่าบทสวดมนต์ที่วิเศษที่สุดคือพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ แล้วก็แผ่เมตตา พลังพรหมวิหารนี่แหละสำคัญมากที่สุด ทำดีต่อกัน สงบร่มเย็น มีความสุข และชีวิตก็มีความเจริญรุ่งเรือง เพิ่มมากยิ่งขึ้นอีกด้วย เพราะฉะนั้นให้ทุกคนจำเอาไว้นะ หลวงพ่อพุธ ฐานิโย วัดป่าสารวัน จังหวัดนครราชสีมา ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทอง เจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ